จ๋า
งานปัง
สาธุค่ะคำอวยพร
พรีเซนเตอร์วันนี้ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ใช่ คือเขาอะทางโอเลเขาอยากจะให้เรามาพูดในฝั่งของวัยรุ่นเนาะแบบเขาเรียกว่ารุ่น Gen Z เนี่ยจริงๆแล้วโอเลเขาไม่ได้ทำมาเพื่อแค่ผู้ใหญ่อย่างเดียวหลายคนอาจจะฟังโอเลแบบอุ้ยแม่ใช้อ่ะ ผู้ใหญ่ใช้แน่เลยแต่คุณคะ เด็กสมัยนี้ก็ต้องใช้โอเลกันได้แล้วค่ะ
ใช่ไหม
คือเขาออกแบบมาเพื่อเจาะกลุ่มวัยรุ่นโดยเฉพาะเลยอะค่ะ ตัวนี้สำหรับใครที่เริ่มกำลังจะแบบว่า มีรอยดำมีรอยริ้วรอยเล็กๆ หรือว่าผิวเริ่มหมอง เพราะว่าจริงๆเราก็แบบว่ามีพบเจอแสงนู่นนี่นั่นกันเยอะเนาะแล้วก็ตัวเนี้ยค่ะ น่าจะเหมาะกับเด็กยุคใหม่ด้วย เพราะว่าตัวเดียวจบเลยมี5ส่วนผสมในตัวเดียวเลยค่ะ เขาจริงๆเขาจะมี2สูตรนะเป็นสูตรกลางวันกับสูตรกลางคืน ingredient ข้างในเนี่ยเขาจะแตกต่างกันงั้นขอพูดใน part ของตัวกลางวันแล้วก็จะมี คอลลาเจนเปปไทด์ก็ช่วยให้ผิวยืดหยุ่นมากขึ้นทำไมแบบพี่โบหน้าเน่งจังเลยหน้านุ่มจังเลยก็คอลลาเจนเปปไทด์
อ่า
AHA ก็คือช่วยเรื่องรอยดำรอยแดงอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วย แล้วก็ niacinamide ก็คือวิตามิน B3 เนาะตัวนี้ก็คือช่วยเรื่องผิวฟื้นฟูผิวช่วยกักเก็บน้ำมากขึ้น แล้วก็วิตามินซีก็นั่นแหละค่ะช่วยให้ผิวกระจ่างใส รอยดำต่างๆ ก็จะหายเร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วิตามิน E ก็คือช่วยฟื้นฟูผิวแน่นอน จากที่ฟังแล้วก็ที่ใช้จริงแล้วมันแบบ 4-8 สัปดาห์เนี่ยเห็นผลแน่ค่ะ ต้องใช้ต่อเนื่อง
ปังเนาะ
อ่า
อ่ะล่าสุด
ล่าสุด
ไปพาพี่เล็กไปบ้านเนาะ เขาก็เรียกกันเลยนะ
อ๋อ
หลานเขยนะ
ก็พูดไปผู้ใหญ่ก็
ใครใครบ้างผู้ใหญ่พูดอ่ะ
ทุกคนเลย
ล็
<laughs>
ที่อยู่
อกมง
ที่ขอนแก่น
เขาบอกว่าล็อกมงเรียบร้อย
ล็อกมงเลยไหมว่าเป็น
โอ้จริงเหรอดูไปบีบคอเขาจะให้มาเป็นสามีเราปะ
โอ้ย
แบบเราก็ไม่อยากจะให้ขนาดนั้นเราก็บอกว่าโอ๊ยผู้เฒ่าก็เว้าเล่น
เออ
เขาก็เว้าเล่นไปแล้วก็
แต่เขาดูชอบนะ
เราก็บอกผู้เฒ่าอยู่ว่าอย่าปากร้าย
เออ
เวลาเขาโดนเรียกแบบนั้นเขามีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างชอบ
เขาก็หัวเราะชอบใจอ่ะ
เขาชอบนะ โอ้
มันก็ชอบใจแหละเป็นตลกไป
ดูเขาจะจอยกับคำว่าหลานเขยมาก
มันก็ดูแบบเหมือนโดนเคลมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ happy
<laughs> เหรอ
ก็ตลกดีก็ตลกดีเราก็ไม่กล้าพูดอะไรเยอะอ่ะแบบเผื่อแบบ ป๊อกอย่างงี้ทำไงล่ะใครจะไป
เฮ้ย
เฮ้ย
รู้
เฮ้ยหรอ
ไม่แต่เขาก็บอก
<laughs> ก็เอาความสุขณปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาก็บอกว่าต้องผ่านด่านแม่ก่อนให้
ใช่
อนุมัติ
แม่คืออยู่กับเราตลอด24 ชั่วโมงไงคนที่อนุมัติจริงๆก็คือคนนี้แหละค่ะพระมารดา
เออ <laughs>
ใช่จะผ่านด่านคนนี้เป็นไปไม่ได้
เออ พระมารดายังดุมาก
โหมากต่อให้ผ่านจากพระบิดาแล้ว ต้องผ่านพระมารดาให้ได้ก่อน
เออ
เล
อะไร
เขาว่ายังไงบ้าง
เวลความยากเป็นขนาดไหน
ค่ะ
เลเวลความยากของแม่เรา
เลเวล เออ
จริงๆยากตั้งแต่เริ่มคบแล้ว ยากมากเพราะว่าครั้งแรกที่เจอพี่เล็กลืมไหว้แม่
เออ
เพราะว่า <laughs> ไม่ใส่คอนแทค
เออ
สายตาไม่ดีสายตาสั้นแล้วก็แบบ
ใช่ใช่เดี๋ยวไปเอาแล้วเอาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มารับแล้วเหมือนรู้เนาะ
เพราะว่าลืมไหว้
ค่ะเพราะว่าลืมว่า
ใช่
อะไรก็ไม่รู้แหละตำรวจมา มีพิรุธปะ
มาไง
อ่ะแล้วตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วถ้าแบบว่าคุณแม่ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ว่าความผ่าน
เออ
หนูไม่รู้จริงๆอะแต่ว่าแม่ค่อนข้าง happy แหละแล้วก็ลูกรักใครแม่ก็รักคนนั้นแต่ถ้าลูกไม่รักหรือว่าเริ่มใส่ไฟเมื่อไหร่แม่ก็จะแบบเหรอเป็นอย่างนั้นเหรอเออเลิกไปเลยเลิกไปเลยอะไร
เสิร์ฟ เสิร์ฟ
แล้วเราเคยไปทำอะไรแบบนี้ไหม
เงี้ยแม่จะเป็นอย่างนั้น มีบ้าง
โอ้ย
จริงๆคุณ
ให้มันเป็น
กิมมิกเหรอ
ความสนุกของชีวิตเป็นกิมมิค
โอ้
แม่เคยเล่าไหมว่าชื่นชอบอะไรในตัวพี่
พี่เล็กบ้าง
เออ
ไม่นะ มันแปลกนะถ้าแม่บอกว่าแม่ก็ชื่นชอบในสิ่งที่เขาเป็น
ก็อยากได้เขามาเป็นลูกเขย
มันจะแปลกมันจะแปลกเกิน
แบบแม่เคย
อ๋อไม่ไม่แม่
ก็แบบว่าเขาน่ารัก
เอ
เออเขาน่า
ดูแลโบดี
อ
รัก
อะไรอย่างนี้
อ๋อแม่เคยพูดว่าเออพี่เล็กเขาเป็นคนให้เกียรติดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคนประเภทนั้นแม่จะไม่ได้บอกว่า ฉันชื่นชอบหรือชื่นชมอะไรประมาณนั้นแม่จะแค่บอกว่าเออเขาให้เกียรติ ดีเนาะแล้วก็เข้ากับผู้ใหญ่ได้ดี
เออ
เดี๋ยว
อ่ะแต่อย่างล่าสุดก็มีเอาไปงานแต่งที่อะไรเล็กร้องไห้อะไร
ไม่
อ๋อใช่
ร้องไห้ด้วยใช่ไหม
เกิดอะไรขึ้น
คือพี่เล็กเป็นคนsensitive มากๆอยู่แล้วลึกๆอย่างเงี้ยค่ะหลายคนอาจจะไม่เคยพบเจอไม่เคยพบเห็นแต่ว่าทางแฟนคลับเองก็จะรู้ว่านิดหน่อยเขาก็จะร้องไห้แล้วเป็นคนแบบ ตื้นตันอะไรได้ง่ายอย่างเงี้ย
มันเป็นช็อตอะไรที่เขาร้องไห้
เขาร้องทุกช็อตเลย
เอ้า แล้วเราอ่ะ
เราก็ได้แต่
สามน้ำตา
ตอนแรกเราจะร้องแล้ว
เออ
หันไปเห็นเขาร้องอ้าวเราเดี๋ยวเราดูแลเอง
เออ
มีคนหนักกว่าเรา
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าต้องถึงเวลา
แต่
support คนใดคนหนึ่งล้มคนนึงต้อง support อะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
แต่ลูกคนเล็กก็น้องคนเล็กก็ร้องมาร์ทก็ร้อง
ไอ้บ้านคือไม่เกี่ยวอะไรกับบ้านเล็กเลย
อ่ะอันนั้นเสียงคุณเหรอเสียงคุณเหรอที่บอกว่าไม่ได้
เอ้าเขาไม่ใช่พี่มึง
อ๋อเสียงคุณเหรอนะ
เขาพี่ใครนะ
นี่คือคน shot feel เหรอคะ
คน shot feel ตอนแรกอ่ะพี่มาร์ทพูดว่า
เอ อ
กูจะรอดูเลยอเล็กแม่งร้องไห้ฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะอย่าง
อ่า
เออ
นี้
เออ
หนูก็เออรอดูก็ถ่ายอเล็กไปสักพักหันแพนกล้องมา ร้องทำไมเขาไม่ใช่พี่มึงอย่างเงี้ย
แล้วเขาบอกแบบเขาร้องแบบเขาซึ้งจัดอย่างนี้เหรอ อยากจะมี
คือพี่มาร์ชเป็นคนค่อนข้างผูกพันกับคุณแม่อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็ ซีนนั้นคือพี่เล็กก็บอกว่า พี่ชายพี่เล็กคุยกับแม่แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยแล้วมันน่าจะแบบไปจี้ใจเขาเขาก็เลยแบบ ร้องไห้หน้าเหมือนกันเลย
ใช่
เออ
หน้าเหมือนกันมากร้องไห้ก็เหมือนกันโบก็ไปแล้วจะไปรอดูเขาตัวเองก็ร้องไห้แบบโห ไอ้บ้าเอ้ยร้องไห้ได้ไงวะเขาก็บอกอย่างนี้
เออ
คนก็เลยงงว่าจริงๆมาเป็นพี่น้องด้วยไหม
ไม่ได้มีความเชื่อมโยงทางสายเลือดหรือว่าอะไรใด ๆ เลยมีแค่ความสัมพันธ์ที่เป็นคนรู้จักและเป็นเพื่อนกัน
เลย เออ
ร้องไห้เหมือนเป็นญาติเลย
เออ
แล้วขนาดงานพี่ชายเขาร้องขนาดนี้งานตัวเองเขาจะร้อง
เอองานตัวเองอ่
งานตัวเองเขาจะร้องไหม
ขนาดไหน
หมายถึงพี่มาร์ท
เออ
ไม่ถึงพี่
อ๋อพี่อเล็ก
พี่เล็กอ่ะพี่เล็กอ่ะ
ไม่รู้เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เลย
แต่ว่าไปกันมาบ่อยอย่างเงี้ยมันมีแบบอินไหมให้เธอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ไหม
เดี๋ยวเรา เรียกว่าลองทุกงานเลยไหม
ก็ร้องทุกเกือบทุกงานนะถ้าคนไหนที่เขาผูกพันมากๆเขาก็จะร้อง เออนิดนึงก็แบบ คิดถึงก็ร้องอะไรเงี้ย ดีใจก็ร้องน้ำตาคลออะไรเงี้ยบางทีเราก็บอกว่า นักแสดงปะเนี่ย
ช็อตเหรอ
ช็อตช็อตช็อตก็จะได้แบบไม่เศร้าเกินชีวิตมันจะได้ไม่ดิ่งเกินแล้วก็พาให้มันแบบช็อตนิดนึง
ช็อต อ๋อเออ เออ
เบรกอารมณ์
แต่ก็ไป แต่ก็ไปทีอยู่แบบมีคุยกันไหมล่ะว่าเอ้ยเธอสักทีไหม
สักทีคืออะไร
แต่งงาน
โอ้
แต่งงานแต่งงาน
สักทีแบบกำกวมมาก
สอง
เออ
<laughs> แต่งงานเหรอโบอ่ะก็คุยกันแหละว่าถ้าช่วงแต่งงานจริงๆมันคงต้องแบบ
เออ
เลข 3ขึ้นไปอ่ะ เพราะว่า28ก็ถือว่าในสมัยนี้ถือว่ายังเด็กอยู่นะแบบถ้าคนที่แบบชอบในการทำงานมากๆอะไรเงี้ย
อืม
ยังเด็กอยู่เลยครับ
อ๋อ
คนเขาชื่นชอบมากเวลาเราไปงานแต่งเนี่ยอะไรเงี้ยเหมือนแบบมันจะเป็นคลิปเป็นมีมออกมา
เป็นคู่ศีลเสมอกันใด
เออ
โอ้
สีสัน
เมื่อก่อนหนูก็ไม่คิดว่าเขาจะขนาดนี้เหมือนกัน
ๆเอาเหรอ
เออ
ใช่
มันเพิ่งค้นพบเลยเหรอ
ค้นพบได้ประมาณ3-4งานแล้วว่าแบบ
เหรอ
เออ
เขาก็ไปสุดเหมือนกับเราเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มีใครห้ามด้วยไม่ห้ามใครเลยมีแต่แบบ
เออ ส่งเสริมสนับสนุนกันสุด
คือหนูหันไปอีกทีหนึ่งอะจังหวะที่เขาให้หนูเต้นอะหนูก็คิดว่าพี่เล็กจะแบบพอแล้วพอแล้วหน้าเขาอย่างเงี้ย
ๆเออ ไม่เต้น เออ
หนูก็เออดีเนาะ
support
support ดีไม่ห้ามเลย
แล้วก็เต้นตามด้วย
เออ
เต้นตามด้วยก็ดีค่ะส่งเสริมกันแบบไม่เหงา
เออ คนคาดหวังแล้วนะว่าเรามีท่าไปร่วมงานแต่งที่ไหนก็จะมีคลิป ออก
คลิปไว
คลิปเต้นใช่ไหม
มาเออ
รัลคลิป
ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน
เออ
<laughs> ว่าจะมีคนถ่ายคลิปตอนแรกก็จังหวะแบบเต้นเต้นอยู่สองคนถ่ายไปเจอแล้วก็แบบอ่ะ เงื้อนะ เขาก็ไม่หยุดแล้วก็ไม่เป็นไรคงห้ามไม่ได้ละ
เออ
เออมันเป็น moment เนาะมันจะไม่ได้เกิดขึ้นทุกงาน
เหมือนจะทุกงานเลย
อุ้ย
เอ๊ะเหมือนกันเนาะ
เออ
ดีค่ะดีน่ารักดีอะไรเป็นอะไรใหม่ๆของวงการบันเทิง
เออ
ค่ะ
คนรอนะ
รอแม่
รอว่าแบบคู่เราจะลงเอยเมื่อไหร่
รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจหรือเปล่า
อ๋อร้องเพลงซะแล้ว
อย่าให้นานเกินไป
เออ
มันจะสาว
แล้วก็สาวคือต่อคิวกันแล้วนี่แม่ๆก็เตรียมแล้วแล้วแบบ
เออ
ไม่รู้ว่าเตรียมดีหรือซ้ำเติมเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้ เตรียม support
support แบบไหน
ทุกแบบทุกรูปแบบ
ให้เป็นเรื่องของอนาคตละกันเราก็ยังไม่กล้า confirm
เอออัพ เอออัพปีใหม่ไปไหนนะปีใหม่เนี่ย
ปีใหม่นี้ทำงานค่ะ I love my job เอางานมาอีก
โอ้
แค่นั้นเลย
หรอ
แต่ปีหน้าค่อยว่ากัน
ไม่คิดจะไปแบบสวีท ไม่คิดจะไปสวีทปีใหม่ฉลองเขาดาว
อ๋อ ไปมาก่อนแล้ว
โอ้
เขาดาวทำอะไรเขาดาวที่ไหน
เขาฮะ
เขาดาวที่ไหน
เขาดาวหมายถึงทำงานเหรอคะ ที่ไทย
<laughs> จำไม่ได้
ชื่ออะไรนะงานชื่อที่ไหนนะ
จำไม่ได้
เดี๋ยวจะไปร้องเพลงกับวงออเคสตร
อุ้ยไปร้องเพลง
โอ
า
ด้วย
้
yes สามเพลง three song
โอเปร่าไหม
ไม่ถึง
<laughs>
โอเปร่าไม่ถึง
อ่ะโอเค
เอาฝากอวยพรปีใหม่แฟนๆหน่อย
ได้ค่ะ
เป็นภาษามุก
นะ
อ้าว
สไตล์โบขอสไตล์
ไม่ได้ป่ะ
แฟนๆขอสไตล์โบที่แบบมันไม่จำเจ
เออ
เออ
เริ่ม
ตั้งสติก่อนนะเพราะว่าออกไปกับ การขับถ่ายหมดแล้ว
คือเหงื่อแตกนี่คือ
ช่วงนี้ ท้องเสีย
โอ๊ย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เขาไปถ่ายอยู่
ใช่
Happy New Year นะคะปีหน้าก็เป็นปีงูแล้วขอให้โดนงูรัดกันฉ่ำๆเลยนะคะปีนี้ใครที่ยังไม่เคยเจองูเลย
เออ เออ
ปีหน้าเจองูแน่ค่ะงูรัดงูฉกกันไปเลยค่ะ
เออ เออโอเค
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ฉันโดนงูรัด
ฉันโดนงูนะ
เฮ้ย โดนงูรัด
ส่ง